เนาะจินตนาการบอกเลยว่าไปบ่ทั่วแน่นอนนะพื้นที่ประเทศไทยที่แบบที่สวยๆงามๆนะ สวัสดีครับสำบายดีสวัสดีทุกท่านครับท่านผู้ชมครับ มาผมมาพอกับออมเซโนอีกแล้วเด้อท่านผู้ชมตอนนี้ก็ออมมาอยู่ที่คลองพนม กรุงเกษมนะท่านผู้ชมนะออมก็เอ่ยชื่อไม่ค่อยถูกเนาะ คลองพนม กรุงเกษมนะท่านผู้ชมนะ เบิ่งการปรับเปลี่ยนหรือว่าการพัฒนาของเพิ่นนะท่านผู้ชมเนาะ ที่มีการปรับพื้นใหม่หรือว่า ทำที่ทางเดินใหม่นะท่านผู้ชมนะทางหน้าของมอเลยเนาะ ก็ถือว่ามีความสวยงามและความสะอาดและสบายตาอีก ส่วนหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ มองเห็นแล้วก็ถือว่า อยากนำเสนอให้พี่น้องหรือว่า FC ของมอมได้เห็นการ พัฒนาของเมืองไทยนะครับท่านผู้ชมดูครับ มีความสวยงามมากๆนะท่านผู้ชมเนาะ บ่คิดบ่ฝันว่าจะได้มาเห็นภาพนี้นะท่านผู้ชมนะอันนี้เพิ่นก็จะปลูกต้นไม้นะท่านผู้ชม ที่เอามาเลี้ยงสีสันเนาะ นี่ก็จะเป็นท่าเรือทุกคนนะ โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับท่านผู้ชม เห็นแล้วก็ตื่นหูตื่นตาเด้อท่านผู้ชมครับเนาะ ผมก็ย่างมาที่นู่นครับผม ไปเบิ่งด้านหน้า ตอนนี้เพิ่นก็ได้ปรับเปลี่ยนแบบพื้นนี่คือแบบ เรียบหรูและสวยงามมากๆเลยยาวไปนู่นเลยนะท่านผู้ชมนะ สิมอมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะ คลิปนี้ก็พามาอัปเดตสถานที่ ฟุตบาทหรือว่าคลองผดุงกรุงเกษมของประเทศไทยนะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นก็มีการ ปรับเปลี่ยนเนาะ อีกแห่งหนึ่งนะท่านผู้ชมดู โอ้โหนะ น่าเอาไปเป็นแบบอย่างน่าชื่นชมและ ความคิดของเพิ่นนี่คือแบบ หม่องไหนที่ชำรุดหรือว่าเพพัง เพิ่นก็จะเร่งปรับปรุงนะท่านผู้ชมเนาะ ยิ่งเดินไปเรื่อยๆก็ยิ่งแบบ ว่า ทั้งแบบสะดุดหูสะดุดตามากๆกันนะผมนะที่มอมภาพมาเบิ่งเนาะ มีแต่แนวสวยงามเนาะ
อันนี้ก็ถ่ายรูป
เบิ่งน่าจะยาวไปนู้นนะท่านผู้ชม เมื่อก่อนอาจจะมองบ่เคยเห็นแต่ว่าบ่รู้ว่า สิเป็นไปได้นะแต่มา รอบนี้ก็ถือว่าการปรับปรุงนี่ถือว่าสวย มากๆนะครับผม ดู อันนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดแบบ น่าจะเป็นแบบสำหรับ รถ หรือว่า รถเข็นหรือว่าจักรยานนะท่านผู้ชมสามารถลงมา นี่ได้เนาะ ก็มีความสวยงามนะ ดูครับผม เห็นแล้วก็สะอาด ตามากๆครับผม ดูบ้านสีสันแบบทุกคนโอ้ โห ในผ้ามาเบิ่งแนวแปลกหูแปลกตาเนาะ เขตที่เพิ่นพัฒนาเนาะ โอ้สวย อันนี้ก็ส้มยาวๆไปเลยครับผม นี่ก็จะมีเรือนะ เรือรับส่งผู้โดยสารเนาะ เรือน่าจะเป็นไฟฟ้านะท่านผู้ชมไฟฟ้าเนาะเพราะว่าเห็นติดแผงโซลาร์เซลล์นะท่านผู้ชม ตัดภาพมาดูภาพมุมสูงทุกคนอันนี้จะเป็น คลองมหานาคทุกคนนะน่าจะไปทางนู้นบ่ครับ เบิ่งมานี่ท่านผู้ชม ไปทุกที่ก็มีแต่แนวแปลกหูแปลกตานะครับกรุงเทพมหานครเนาะ แบบว่า คิดว่าจะได้อัน ภาพนี้ท่านผู้ชม ไปเบิ่งยาวๆไปนู่นเลยครับเดี๋ยวกลับอ้อมคอยวนกลับอีกที่หนึ่งเนาะ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ของเจ้าหน้าที่เนาะ ก็จะมีจักรยานนะท่านผู้ชมที่ เพิ่นสามารถให้ปั่นได้เนาะแต่ว่าน่าจะ ส แกนQR code นะท่านผู้ชมนะเพิ่นก็จะมีให้สกิลเนาะน่าจะโหลดแอปมานะ นี่จะเป็นบริเวณที่คลอง ผดุงกรุงเกษมนะท่านผู้ชมนะที่แบบสามารถ เป็นที่ปั่นจักรยานได้นะครับผมเนี่ยเนาะเส้นทางจักรยานนะครับ ปากคลองตลาด คลองผดุงกรุงเกษมนะท่านผู้ชมนะ ก็ปั่นไปยาวนู่นเลยท่านผู้ชมนะ เพิ่นก็จะมีสแกนQR code อยู่แล้วเนาะ นี่ แล้วก็อันนี้ก็ยังสวยครับผมนี่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นที่นั่งนะท่านผู้ชมครับ ดีๆๆๆนะ มาแบบอากาศเย็นเย็นอีหลีหลอครับผมนะ ไปดูไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็คลิปนี้อาจจะบ่ยาวนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณ ไม่ถึง10นาทีเนาะกลัว ท่านผู้ชมเบื่อเองเนาะ มาเบิ่งตรงนี้ครับผม โอ้ที่นั่งนะท่านผู้ชมนะเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็น ที่นั่งหลายๆเนาะที่นั่งนู่นเลย นั่งชมวิวนะ ป๊าดครับ โอ้พี่น้อง สวยงามสวยงามครับ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่บ่อ้อมอยากให้ท่านผู้ชมได้มาเห็นกันเนาะ เห็นแล้วก็แปลกเลยครับทุกคนนะ ดูสีบ้านสีเรือนนะครับจะเป็นสีม่วงนะท่านผู้ชมนะ ก็จะเป็นสีม่วงสีนั่นสีเนาะ เห็นแล้วก็สะดุด ตานะท่านผู้ชมเนาะไปโน่นเลยเนาะม่อมยังมาแต่นู่นครับผม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปรอบๆเนาะจะถึงนู่นแล้วก็ม่อมอาจจะได้เดินกลับนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห <laughs> ก็ เป็นอีกภาพนะท่านผู้ชมนะ ที่พามาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะที่ พา FC มาเบิ่งเปลี่ยนบรรยากาศมาดู อีกมุมหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับ คือแบบโอ้ นอกจินตนาการบอกเลยว่าไปบ่ทั่วแน่นอนนะพื้นที่ประเทศไทยที่แบบที่สวยๆงามๆนะ เส้นมาอ้อมมาฮอดพี่ก็ชื่อว่ามีหมู่พามาท่านผู้ชมก็คือ บ่าวศูนย์เนาะคือกับบ่าวสันตรินะอ้อมก็ จะได้เดินกลับเนาะมาถึงแค่นี้ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเดินมาไกลแล้ว เพื่อนๆก็รออยู่นู่นนะอยากให้บ่อ้อม ได้มาเห็น ความ แปลกนะที่แบบที่สวยงามนะบ้านเมืองเพิ่นเป็น สีม่วงนะท่านผู้ชมนะ ไปเบิ่งนานๆนะมอมครับ นี่เลยเนาะ โอ้สีแบบนั้นถ้าแบบเป็นสีชมพูเบิดนี่ก็ทั้งแบบทั้งเด่นนะครับ นะ โอเคครับทุกคนเนาะอ้อมก็พามาเบิ่งการพัฒนาการ ที่ทางเดินเท้าของประเทศไทยนะครับผมนะ อยากนำเสนอให้แฟน FC ได้เห็นนะครับผมนะ บางคนอาจจะบ่เคยมา บ่ อย่างเช่นคือจั่งบ่าวอ้อมเด้อครับนะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็ไม่มีสาระนิดหน่อย ก็เน้นความสวยความงามเนาะ คลิปนี้ก็ว่าสวัสดีครับ สำบายดี